สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพาชมความน่ารักนะคะของน้องบัว นลินทิพย์นะคะนางเอกสาวหน้าหวานเจ้าบทบาทนะคะหลังจากผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเนาะเธอก็เดินหน้าหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะซึ่งรอเธออยู่อีกมากมายเลยล่ะค่ะทุกคนล่าสุดเนาะละครอ้อมฟ้าโอบดินนะคะซึ่งบอกเลยนะตอนนี้น่าติดตามมากๆเลยค่ะกำลังเข้มข้นทีเดียวอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องบัวกันนะคะ
ฝากผลงานเลย
ฝากผลงานนะคะ ก็ฝากละครอ้อมฟ้าโอบดินด้วยนะคะ on air อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ฝากมณีมรณะด้วยค่ะ ฝากบัวศรี is Happy ด้วยนะคะทางช่อง
อ่า
YouTube ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานต่อๆไปเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นี่ตัดจบรวดเร็ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเวลาไม่พอ
<laughs>